Pollitrux Pollitrux ไม่มีโพลิตินอีกตัวหนึ่งนะครับจะจะเป็นตัวจุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Streptococcus faecium 68 นะครับ SF68 ซึ่ง Streptococcus หรือจุลินทรีย์ตัวนี้เป็นโปรไบโอติกตัวหนึ่งดีมาก ซึ่งทนต่อกรดในกระเพาะของเรานะครับ มันจะเคลือบอยู่ที่เมือกเมือกในลำไส้เพื่ออะไรครับ ตัวนี้เขาทำการวิจัยมานานแล้วว่าตัวจุลินทรีย์ Streptococcus faecium เนี่ยจะสามารถที่ช่วยไปจัดการแบคทีเรียต่างๆ อย่างเวลาเรากินอาหารสัตว์เข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไก่หรือวัวเนี่ยมันอาจจะมีติดจุลินทรีย์พวกอีโคไลได้ ตัวเนี้ยจะไปจัดการฆ่าพวกอีโคไลนะครับ และจะป้องกันการท้องเสีย เพราะฉะนั้นคนที่ท้องเสียก็สามารถป้องกันได้ และถ้าท้องเสียแล้วทาน Pollitrux เข้าไปก็จะหยุดอาการท้องเสียนะหรือคุณที่ท้องผูกก็ทานได้นะครับ เช้า 1 เม็ดเย็น 1 เม็ดทำให้ระบบการขับถ่ายเราดีขึ้นนะครับ ตัวโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ที่ชื่อว่า Pollitrux ตัวนี้ดีมากนะครับ ทานได้ทุกท่าน